คะวันนี้กลับมาพบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถ Ford Fiesta 1.5 S Top Sport Hatchback ปี 2012 จดปี 2013 สีฟ้า คันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับรถ Ford Fiesta คันนี้นะคะแม็กค่ะคุณผู้ชมค่ะแม็กเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ถือว่าเป็นรถที่โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ สภาพรอบๆคันของ Ford Fiesta คันนี้นะคะจะบอกว่าสภาพรอบๆคันถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ สภาพนี้ถือว่าโอ้โหเยี่ยมไปเลยนะคะสำหรับ Ford Fiesta คันนี้นะคะ มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่กำลังกังวลเรื่องการถอยหลังนะคะโหคุณผู้ชมหมดห่วงเรื่องการถอยหลังไปเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมได้สัมผัสรถ Ford Fiesta คันนี้นะคะ เพราะว่าเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมว่าหมดกังวลเรื่องการถอยหลังจริง ๆ ใช่ไหมคะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไอจะพาไปดูด้านในของ Ford Fiesta คันนี้นะคะ ว่าสภาพด้านในจะดีขนาดไหนนะคะ ตามไอซ์มาเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ Ford Fiesta คันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี Airbag คู่และเบรก ABS ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะคันนี้มี Book Service ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหถือว่าเป็นรถที่คุ้มมากๆเลยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรถ Ford Fiesta 1.5 S Top Sport Hatchback ปี 2012 จนปี 2013 สีฟ้า คันนี้นะคะเป็นรถที่สภาพดีนะคะคุณผู้ชมคะสามารถเติมน้ำมัน E20 ได้นะคะคุณผู้ชมฟังราคาให้ดีนะคะ ราคาอยู่ที่ 189,000 บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมว่าราคานี้คุ้มสุดๆ และโดนใจคุณผู้ชมมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจที่ช่องทางและรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ